โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 บาปนะ ตอนนี้เราก็ยัง collab กับอนิเมะเรื่อง Overlord อยู่นะทุกคนนะ ก็ ก่อนเราจะ ไปคอนเทนต์หลักเราก็ ขอบคุณ ทุกท่านนะที่ รับชมคลิปของผมนะ โดยเฉพาะคลิปล่าสุดนะ เขากด โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะดูกันเยอะขนาดนั้นนะ โอ้โห 400 กว่าคน โอ้ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่คอมเมนต์พูดคุยกับผมนะ ก็คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์บ่อยๆจะดีมากนะ จะได้มีเพื่อนคุยกัน โอเค ก็ฝากเหมือนเดิม อัศวินงงงวย อย่าลืมเข้ามา เป็นครอบครัวเดียวกันนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจริงจังเรื่อง บอสกิลและมันได้ของรางวัล น่าจะได้ทุกคนเนาะ รู้สึกน่าจะได้ทุกคน โอเค ก็ใครอยู่กิลแล้วฝากเช็คชื่อด้วย แล้วก็ตีบอสกิลด้วยนะ ไม่สนแต้ม ขอให้ตีก็พอ โอเค นอกเรื่อง คอนเทนต์หลักเราวันนี้ก็คือกิจกรรมที่อัปเดต เมื่อวาน ก็คือวันอังคาร เมื่อวันอังคาร ก็คือ สงครามกิจกรรมสัตว์พื้นนรก แล้วก็ ตัวตุ่นฮอก <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวตุ่นฮอกก่อนดีกว่า ก็ เป็นกิจกรรมแบบว่ามินิเกมนะ เป็นมินิเกม มือใหม่ควรเล่นอย่างยิ่ง มือเก่าก็ ถ้าเขาเล่นก็ได้ของ ได้เพชรด้วย แล้วก็ อันนี้คือของรางวัลที่ได้นะ โอเค กิจกรรมพวกเนี้ยมือใหม่ควรเล่นอย่างยิ่งเลยนะครับผมย้ำอีกทีนะ เพราะว่ามันได้ของฟรี โอเค ก่อนเราจะไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาอธิบาย คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ก็ เราต้องตีฮอก เราต้องตีฮอก ห้ามตีอลิซาเบธ ตีอลิซาเบธก็ทำให้ combo เราสิ้นสุด มันจะเป็น combo แต้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะมารู้จักกันก่อนว่าฮอกแต่ละตัวมีอะไรบ้าง ก็คือฮอกปกติ ก็ได้ 30 แต้ม ตี 1 ครั้งก็หายไป โอเคนะ ส่วนไอ้ฮอกเทพอสูรแดงเนี่ย ฮอกสีแดง ก็คือเราตี 1 ครั้งได้ 30 แต้ม แต่มันจะอยู่ให้เราตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะหายไป ก็ตีได้รัวๆ เนี่ย เดี๋ยวไปเห็น ในตัวเกมเดี๋ยวจะอ๋อเอง เอาเป็นว่าแต่ตัวมีความสามารถมามีแต้มที่ให้ต่างกัน ฮอก ฮอกเนี่ย ฮอกมังกรเนี่ย ได้ 150 แต้ม แต่ว่าจะตีได้แค่ 3 ครั้ง ต่อพอมันผุดมาปุ๊บเราตีได้ไม่เกิน 3 ครั้ง มันก็จะหายไป ส่วนไอ้ฮอกเนี่ยมันจะบินผ่านเรา อันนี้ก็คือได้รู้สึกว่า นี่ไง สุ่มรางวัลเนาะ ก็คือมันจะสุ่มระหว่างได้ระเบิด แล้วก็ได้เวลาเพิ่ม3วิหรือว่าได้แต้มเพิ่มนะ โอเค ผมลืมไปอันนี้มันได้150แต้มแล้วก็ได้ระเบิดเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันว่าทำอะไรได้บ้าง ส่วนอลิซาเบธเนี่ยก็ไม่ต้องมาตีมัน โอเคตีก็ไม่ได้อะไรแถมเสียผลประโยชน์ ผมจะให้ดูตาเดียวนะเพราะว่าเป็นแค่มินิเกมไม่เฉย นี่ตี ตี นี่นี่ตีตัวรัวๆเห็นไหมมันจะระเบิดนี่ตีเรื่อยๆนี่อันนี้ตีนี่ตี ตีเรื่อยเอ้ยทัน นี่นี่นี่ตีเรื่อยๆนี่ พยายามถ้าเกิดมีฮอกตัวใหม่มาฮอกตัวอื่นที่ไม่ใช่ฮอกธรรมดาตีฮอกตัวนั้นก่อนนะครับ เอ้ยโอ้โหไม่ทัน ประมาณนี้ ผมตีไม่ทันคอมโบหาย นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ระเบิดผมกดระเบิดนี่หายหมด ประมาณนี้เอ้ยไม่ทันเดี๋ยว นี่ยทันทันทัน นี่นี่นี่โอ้ โอเค นี่เอ้ยโอ้โหนิดเดียว โอ้โหโอ้โหกดไม่ติด กดระเบิด กดระเบิด ทำอะไรคิดไม่ออกแล้วกดระเบิดกดระเบิด หูไวมาก ประมาณนี้ประมาณนี้สนุกอยู่นะทำไปเล่นไป ก็ โอ้ผมลืมสิ่งสำคัญได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีก็คือเนี่ยพอเราเล่นจบปุ๊บ เราก็ได้รับรางวัลนี่ คอมโบสูงสุดอันนี้น่าจะ เป็นความท้าทายของเรานะ ประมาณนี้ประมาณนี้เราเล่นเท่าไหนเราก็ได้ประมาณนั้น ก็ลองมาอ่านกันได้นะครับผม ส่วนนี้คือคะแนนสะสมเราเล่นทุกตายังไงก็ถึง100,000นะครับผม โอเค เราลืมมาเลยว่าค้อนเนี่ยมาจากไหน ตามนี้นะตามนี้ กลุ่มสงครามบอสกลุ่มอัศวินก็ศึกทำลายล้างแล้วก็เหรียญ โอเค ประมาณนี้ ต่อไป อันนี้แหละสำคัญ ตัวนี้เนี่ย เรามาดูอันนี้ก่อนดีกว่า เคลียร์การท้าทาย นี่ผมเล่นไปแล้ว3คืออัปเดต รีวันครั้งหนึ่งก็เกมนี้มันรีทุกบ่ายสอง ทุกบ่ายสองพอเรารีปุ๊บใช่ไหมมันก็จะให้เราตีได้5ครั้ง ทีเนี้ย พอเราท้าทายไป1อันเราก็จะได้ไอ้ถ้วยเนี่ย1อัน พอเราได้ครบกำหนด3อันเราได้ของครบกำหนด15เราได้อันนี้ เนี่ยตามขั้นไปประมาณนี้ ผมได้10อันแล้วถ้าผมตีอีก5ผมก็จะได้อันนี้ ประมาณนั้น อย่าลืมมาเคลียร์ อันนี้มันไม่ได้จำกัดว่าต้องตีระดับไหนนะ ขอให้ตี โอเคไหม โอเคขอให้ตีรู้สึกว่าต้องชนะด้วยเนาะนี่จำนวนเคลียร์ทั้งหมด ประมาณนี้ครับก็ ต่อไปเรามาดู ของรางวัลก่อนเนาะของรางวัลก่อน สำคัญที่สุดเลย ก็สำหรับผมก็ต้องเป็นชุดเนาะ ถ้าใคร ได้ท่านโครงกระดูกเราแล้วนะสำคัญสุดก็คือชุด ถึงมันจะดูแบบ เดี๋ยวพาไปดู มันก่ำอะแต่ผมว่ามันก็ได้มันก็ผมว่าใส่ชุดเดิมดีกว่า เดี๋ยวมันอ้าวอยู่ไหนอะ นี่ไงนินทาหน่อยไม่ได้นินทาหน่อยหาไม่เจอเจอละ ดูดิ ดู อันนี้ปลูกอันนี้เป็นของพลังนะไอวัตถุศักดิ์สิทธิ์ นี่จะดูของที่เขาให้มา เดี๋ยววะอันนี้ป่าวะ โอ้ดูดิ อะไรเนี่ย โอ้โห ผมว่านะชุดเดิมอ่ะ <laughs> ผมว่าชุดเดิมเท่กว่าเยอะ อ้าวค้าง ดู โอเคประมาณนี้ ชุดก็ควรเก็บนะ ผมว่าเพราะว่ามัน มีแค่ในกิจกรรมอะครับผมอย่างอื่นมันค่อนข้างที่จะหาได้เนาะ โอเคอันดับแรกก็คืออันนั้นแหละ แล้วก็อันดับที่2น่าเป็นกล่องวัตถุดิบ ศักดิ์สิทธิ์สำหรับโคลาโบเนาะก็ไอเทมสำหรับอัปเกรด อัปเกรด วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของพวกกิจกรรมโคลาโบ ใครยังอัพไม่ครบก็ต้องจัด รู้สึกว่าอันเนี้ยพอหมดกิจกรรมมันจะหายไปนะครับผมฉะนั้นต้องอัพเลยนะ แล้วก็หมดแล้วครับผมที่เหลือเราก็เก็บเอา ที่เหลือหาได้หมด ถ้ามาเคลียร์ทุกวัน น่าจะครบอยู่แล้วครับผม โอเค หลักๆก็ประมาณนี้เรามาดู แนวทางนี่ว่ะ แนวทางในการ ตีบอสตัวนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรมาก ก่อนอื่นมาที่แว่นขยาย เรามาดูก่อนเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็ เขาเป็นท่าสีแดงเนาะ ก็ถ้าเล่นท่าสีแดง เล่นท่าสีแดงตีเขาหรือท่าแสงธาตุมืด ดีที่สุดก็คือธาตุฟ้า โอเคไหม แล้วก็มาดู skill แนะนำถอน debuff ถอนตั้งท่า เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิค ที่ การเลือกตัวละครแล้วกัน ในสมมุติว่าแบบถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นตัวอะไรหรือ ตัวไหน อยากจะหา skill ที่เราต้องการ เนี่ยอย่างเช่นอัศวินเนี่ย อัศวินตัวไหนใช้ skill ถอน debuff จะหายังไงให้เร็วที่สุดมีวิธีอยู่ อาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม โอเคประมาณนี้ ส่วน เรามาดูกันดีกว่า ว่าผมดูยังไง เมื่อกี้ขอดูใหม่ เมื่อกี้เขาแนะนำอะไรบ้างนะฮะถอน debuff กับถอนตั้งท่าเนาะ แล้วก็บอสตัวเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรมากถ้าเรามี damage โจมตีที่ดีในระดับหนึ่ง damage หลักเราอะครับผม แล้วเราก็แค่มี damage หลักตัวหนึ่ง มีตัวถอน debuff ถอนตั้งท่าก็จบแล้ว ถอน debuff ของตัวมันนะเดี๋ยวเห็นภาพเดี๋ยวเห็นภาพ เดี๋ยวเห็นภาพแน่นอน ผมจะเริ่มใหม่นะปึ๊บ อันนี้ทีมอวยผมทีมอวยผม โอเค นี่ทุกคนเห็นอะไรไหม ค้นหา skill เมื่อกี้อะไรนะถอน debuff ใช่ไหมฮะเราพิมพ์ไปเลย อ้าวไม่มี <laughs> ไม่มี <laughs> โอเคไม่มีเราก็ต้องหา ถอน effect debuff นี่ไง นี่ไงจบ เห็นไหม มันก็จะขึ้นเลยว่าธาตุทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมทุกตัวละครที่เรามีนะที่เรามี ว่าท่านมีตัวไหนที่ใช้ได้บ้างเพราะว่าบางทีอ่ะเราก็จำไม่ได้หมดหรอกครับว่าไอ้ skill ตัวนี้มันตัวนี้ตัวละครที่ทำอะไรได้บ้างอ่ะใช่ไหม ทีนี้การที่เรา ค้น search ในเนี้ยมันทำให้เราอ่ะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็มาดูกันว่าเอ้ยเราจะเล่นตัวไหนดี เราจะเอาตัวไหนมาเล่นดีในโจทย์ของวันนี้ของบอสตัวนี้ก็คือเราต้องเล่นธาตุสีแดง ไม่ก็ธาตุแสงธาตุมืดแล้วก็ธาตุสีฟ้า เพราะว่า ธาตุทุกสีที่ไม่ใช่ธาตุสีฟ้าจะตี ขออภัยขอใหม่ธาตุสีแดง เสมอกับบอสเพราะว่าบอสเป็นธาตุสีแดงเหมือนกันก็จะไม่ได้โดนตีแรงขึ้นก็ตีปกติธาตุแสงธาตุมืดก็เหมือนกันแต่ธาตุสีฟ้าเนี่ยจะตีแรงขึ้นเพราะว่าชนะทาง ส่วนธาตุสีเขียวจะแพ้ทาง ประมาณนั้นเพราะว่าบอสเราเป็นธาตุสีแดงเนาะ โอเค ประมาณนี้เราก็มาดูกันเราจะเล่นตัวไหนแต่ผมเลือก เมกาด้า เพราะว่าเมกาด้าเนี่ย มันมีถอน buff มันมีถอนเอฟเฟกต์สอน effect buff นะทุกคนนะ โอเค ต่อไป เมื่อกี้เราเลือกถอน effect buff ปุ๊บเราก็มาดู ถอนตั้งท่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้พิมพ์นี้อ้าวมีพอดี นี่มาดูกันนี่เห็นไหม นี่ถ้าเกิดไม่เชื่อว่ามันขึ้นมาแล้วมันมีจริงๆนะนี่ผมดู นี่ถอนตั้งค่าแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าแบบเขาไม่ได้บอกละเอียดแบบว่าแบบ skill ไหนคือถอนตั้งท่าของตัวละครนี้อะไรเราต้องเข้ามาดูเองนะ เขาแค่บอกว่าไอตัวละครเนี้ยมีถอนตั้งท่าแน่นอนเสียงเป็นอะไร <laughs> โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ อย่างเงี้ยถอนเอฟเฟกต์ buff แต่ตัวนี้ดีเจน่านี่ครบหมดเลย แต่ว่าก็เหมาะกับเผ่ามนุษย์ แต่วันนี้ผมจะมาเล่น เผ่า เกี่ยวกับแร็กนาร็อกนะครับผมเพราะว่าผมปั้นไว้ ค่อนข้างที่จะ full สุดแล้ว ในที่นี้ผมเลือกเจ้าเฟนะ ท่านเฟเราถอนตั้งท่าขั้น2นะทุกคนก็จะยากหน่อย ถ้าจะให้ดีควรเป็นถอนตั้งท่าขั้น1อย่างยกตัวอย่างเช่นเจน่าเพราะว่าเราไม่ต้องรอผสมการ์ด เห็นไหม skill เนี้ยถอนเอฟเฟกต์ buff เนี่ยควรเป็นขั้น1หมดทุกอย่าง ถอนตั้งท่าก็ควรเป็นขั้น1ถ้ามีถ้าไม่มีก็ ขั้น2ประมาณนี้ ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะเนาะ ต่อไปผมก็ ต่อไปนะผมจะใช้ เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกก่อน โอเค ต่อไปผมใช้ทอ นี่เลย นี่ แล้วก็ใส่พลังแฝงไป พลังแฝงเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปลงลึกแล้วกันเนาะก็ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน โอเค ไปไหนแล้ววะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นี่ นี่ผมใส่ของหมดยางที่เราแล้วก็ไปดูว่าเราใส่ของหมดหรือยังอ่ะเมกาได้ไม่ใส่อ่ะใส่ เชใส่ยังครับเอสคานอใส่ยังครับ นี่เป็นไงประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ผมจะเปลี่ยนเอสคานอนะเพราะว่าเราจะเล่น full Ragnarok นะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้จริงอ่ะเดี๋ยวผมพูดเลยแล้วกันเนาะ แต่ คงจะยังไม่ลงลึกอะไรมากมายก็คือเรื่อง พลังแฝงเนี่ย พลังแฝง <laughs> ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องเรียกว่าอะไรตัวประสานตัวประสาน ไอตัวประสานเนี่ยแนะนำให้เป็นเผ่านางฟ้านะครับเพราะว่าเผ่านางฟ้ามีเอฟเฟกต์ พิเศษ นี่ มีเอฟเฟกต์เมตตา มันทำให้เอฟเฟกต์เนี้ยมาอยู่กับตัวละครที่เขาประสานได้นะ ทำให้ดีนะทุกคนนะ แนะนำนะเผ่านางฟ้าทุกตัวลองไปอ่าน skill ดู ไม่เจาะลึก ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ผมเอาตัวอื่นเพราะว่า stat ตัวอื่นมันดีกว่านะ โอเคนะครับทุกคนต่อไปอาหารกินไม่กินก็ได้ไป let's go เขาประมาณนี้นะคลิปนี้อาจจะ นิดๆหน่อย ตอนนี้ผมกำลังซุ่มทำ คอนเทนต์ที่ น่าจะแหวกแนวอยู่นะ ลองดู ลองติดตามดูครับผม เรามาเริ่มกันดีกว่า อันนี้ไม่มีอะไรมาก เริ่มแรกไม่มีอะไรเลย ก็ เคลียร์ skill ตีตีไปฮะ ตีตีไป ตีตีไป อันนี้หลักการเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเล่นระดับไหนนะ normal hard extreme ถ้าบอสตัวนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ชิวๆไปนะฮะ อันเนี้ย มันจะไม่มีผลเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าพวกท่าน โหดแล้วหมายถึงว่าพลังแบบเยอะแบบจัดๆแล้วโจมตีแรงมากๆแล้ว จะไม่มีประโยชน์กับการที่ผมพูดไปเลยนะ เพราะว่า ถ้าโหดเกินอ่ะทำอะไรมันก็สบาย แต่ผมอ่ะ แนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่แล้วกัน ที่แบบกำลังเล่นเหมือนผมอย่างเงี้ยเพิ่งเล่นเหมือนผมเงี้ย การที่เรามี skill ที่แก้ทาง ศัตรูได้อะมันย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่มีของ full กันขนาดนั้น ประมาณนั้น นี่ เห็นไหมผมมีลบ buff นี่ผมจะลบ buff ข้างบนหัวผมไม่งั้นผมจะโดนตีแรงมาก แต่เสียดายผมไม่มี นี่คือข้อเสียเห็นไหมผมไม่มีถอนตั้งท่าเนี่ยตอนนี้ศัตรูกำลังตั้งท่าอยู่ เขาเตรียมเขาถ้าเกิดเราตีเขาเขาจะโจมตีกลับเรา อันนี้จะเป็นปัญหา ฉะนั้นใครมีถอนตั้งท่าก็อย่าลืม ตามนี้ตามนี้ ส่วนผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ต่อให้ผมพลาดก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เขาก็ตีเราไม่ค่อยแรงอยู่แล้ว และเราก็ฆ่าเขาตาย เอ้ยนิดเดียว เอ้า โดนอยู่ดี ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยว่าตัวนี้ชิวๆ อย่าลืมลงมาเล่นด้วยนะ โอเค นี่ผมได้ถอนตั้งท่าแล้ว นี่แต่ว่าน่าจะไม่มีประโยชน์แล้วมั้ง โอเค แต่เก็บไว้ก็ดี นี่แล้วกัน นี่ โอเค ตอนนี้ผมมีทั้งบัฟ มีทั้งถอนตั้งท่า ตอนนี้บอสทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เราก็ชิวๆไปนะ โอเค เห็นไหมผมพลังไม่ได้เยอะมากนะ ก็ยังลงชิวๆนะ ขอแค่เรามี การแก้ทางที่ถูกต้องนะ แล้วก็ มีตัวโจมตีที่เราไว้ใจได้ ในระดับหนึ่งนะ ตอนนี้มีอะไรบ้าง ตอนนี้ผม ถอนตั้งท่า เอ้ย ผมถอนบัฟ ถอนตั้งท่า แล้วก็โจมตีเลย นี่ผมถอนบัฟ 1 ถอนตั้งท่า จบ แล้วเราก็จะตีแรงมาก เป็นไง ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ชิวๆนะ จำกัด 5 ครั้งนะ อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมมาเล่นกัน แล้วก็ ของแลกเปลี่ยน ของแลกเปลี่ยนมีอะไรบ้างดู ก็มาดูกันได้นะ ส่วนผมก็ เอานี่ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะลงเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็โอเค ไม่มีอะไรละ ถ้าผมแถมนี้หน่อยแล้วกัน แถมนี้หน่อยแล้วกัน อันเนี้ย ใคร add เพื่อนผมอ่ะสามารถชวนเล่นได้ตลอดนะ add เพื่อนผมสามารถ กดชวนเล่นกับเพื่อนอ่ะให้ผมเล่นได้นะ ว่าผมอาจจะช่วยตีได้และทุกระดับเลย แต่อาจจะ จบช้า จบเร็ว อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ช่วยได้แน่นอน โอเค นี่เห็นไหมได้ด้วย นี่เห็นไหมเรามาดูเนี่ย ตอนเราจะรู้ว่าแบบตัวนี้ทำอะไรบ้าง ตัวนี้มันเก่งอะไร เราอะไรแก้ทางได้บ้างเนี่ย มาดูที่แว่นขยายเลยจบทุกอย่างเลย เห็นไหม ได้เปรียบเสียเปรียบคะแนนแนะนำ skill แนะนำ เห็นไหม ถอนตั้งท่า ติดเชื้อ ถอน debuff ประมาณนี้ ประมาณนี้ สักตาไหม ไหนๆก็เข้ามาแล้ว แต่ผมคิดว่าพี่ๆท่านอื่นน่าจะรีวิวกันเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ก็ เอามาให้ดูแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆแล้วก็อยู่ในคอนเซปต์นี้แหละ ส่วนผมก็ชวน เพื่อนๆเขาสุ่มให้นะ เป็น AI เขาสุ่มให้เรา ส่วนผมก็ไม่มีอะไรนะ ผมเอาประมาณนี้แล้ว เพราะผมเน้นตีใส่เขา แต่ให้ดีอ่ะ ควรมี skill ที่เขาแนะนำทั้งหมดเลย ถ้าเรายังมีพลังโจมตีที่ไม่มากนะ แต่ว่าเราต้องเก็บบอสพวกนี้อยู่แล้ว มันเป็นบอสกิจกรรม ก็ลองไปอ่านดู แล้วก็ลองใช้ trick ที่ผมบอก ประมาณนี้ ประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร การโจมตีบอสครั้งแรกเนี่ย เรามาดูได้นะ เนี่ย บนหัวเขาอะ ไอ้สีเทาน่ะ รู้สึกว่าจะลบไม่ได้ แต่เราดูได้ นี่ turn เนี้ย เราตี skill ไหนก็ล็อกแค่1 โอเคไหม ฉะนั้นน่ะ มันก็เหมือนการเคลียร์การ์ด เคลียร์ไป จะเคลียร์หรือจะตีจะอะไรก็ช่าง เห็นไหม ตี1 เห็นไหม แสดงว่าอะไร turn แรกของบอสตัวเนี้ย ห้ามใส่ skill ที่แรงที่สุดของเราไป ให้ใส่ skill แบบ skill ที่อ่อนที่สุดของเราไป ประมาณนี้ เพราะว่าเราใส่ skill แรงแค่ไหนก็ตีได้แค่1นะ 1 2 3 เนี่ย ตามฮิตที่เราตีไป ประมาณนี้ แล้ว turn ต่อไปถึงจะตีได้ละ เดี๋ยวผมจะบอก นี่ ว่าทำไมเราต้องจัดเซตที่เขาแนะนำ โอเค ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ เห็นไหมถ้าเรามีถอนตั้งท่าเนี่ยเราจะลบอันนี้ออกไปหมดเลยนะมันทำให้เราจบไวขึ้น ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่มี เราก็ได้จบช้า แต่ถ้าท่านมั่นใจใน damage ของท่านก็ไม่เป็นไร เพราะเอาตรงบอสตัวนี้ผมว่ามันไม่ได้ตีแรงอะไรขนาดนั้น มันก็คือบอสกิจกรรมอะเนาะเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือตัวละครของเพื่อนเราอะถ้าเขาตีแรงมากๆเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น เนี่ยแต่ถ้าเราตีเบาก็จะประมาณนี้ เฟส2มาลุยกันมาลุยกัน นี่เลย นี่เลยนี่เลย เฟส2เนี่ยรู้สึกว่าพอบอสใกล้ตายเขาจะรีเลือดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ปัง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  อ๋อจบเลย ก็คือ ที่ผมพูดไปอ่ะคือพอบอสใกล้จะตายอ่ะแต่เนี่ยคือ เพื่อนเราตีในฮิตที่มันตายพอดี ถ้าเราตีบอสไม่ตายสนิทอ่ะเขาจะรีเลือดเต็ม อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอนะ จริงหรือเปล่าเราลองอ่าน skill กันดู มี skill อยู่ skill หนึ่งอ่ะผมจำได้เพราะว่าผมเล่นบ่อย อันนี้ก็ถ้าเราใช้ Overlord เราก็ตีแรงขึ้นเนาะ แป๊บนึงนะผมหาก่อน อันไหนอ่ะ นี่ ไงนี่ไงนี่ไงฮะเห็นบอกแล้วผมไม่ได้มั่วไปเองนะ นี่คืนชีพแบบที่2เห็นไหมหากตนเองรอดชีวิตโดยเหลือพลังชีวิตต่ำกว่า 40% จะถอน debuff ที่ติดตนเอง และฟื้นฟูพลังชีวิตตนเต็มเห็นไหมรวมถึงเพิ่ม stack ทั้งหมด 10% หมายความว่าอะไร ถ้าเราปล่อยให้เขารอดน่ะในเฟส2นะถ้าเราปล่อยให้เขารอด พลังชีวิตต่ำกว่า 10% นะ 40% เขาจะรีเลือดฉะนั้นเราต้องตีเขาให้ตายเลย เหมือนเมื่อกี้ถ้าเกิดเมื่อกี้เอสคานอร์ฝั่งเพื่อนเราตีแล้วเขาไม่ตายนะเลือดจะเต็มทันที ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมว่าอธิบายอย่างนี้น่าจะเห็นภาพเนาะน่าจะไม่ต้องเล่นให้อีกรอบหนึ่ง หรือเอาอีกรอบหนึ่งดี อีกรอบหนึ่งเดียว นะผมอยากให้เห็นภาพอ่ะ ผมอยากให้เห็นภาพแต่ผมคิดว่า เพื่อนๆน่าจะเข้าใจ อยู่แล้ว แต่การเห็นภาพมันก็ดีกว่า ใช่ไหม ฉะนั้นนะผมจะขอเปลี่ยน เมกาด้าผมจะ ผมจะเอาไว้ตรงนี้ แล้วผมจะเปลี่ยนเมกาด้าเป็น เฟรย่าแล้วกัน เฟ เหตุผล ก็ง่ายมาก เพราะว่า ผมจะถอนบัฟ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูกัน นี่ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ เพราะว่า เดี๋ยวจะลองดู น่าจะได้ดูว่าเลือดของบอสเขารีเพิ่มจริงๆอันนี้อัพขั้น2โอ้แต่อัพแค่เพื่อนบ้านรู้สึกไม่ได้อัพเราด้วย โอเค ก็เคลียร์การ์ดไป อ๋อเพิ่มเราด้วยขั้น2อ๋อโอเค ก็เราก็ดูเขาไปชิวๆเดี๋ยวผมจะถอนตั้งท่าบอสนะ จึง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  ชิวๆนะทุกคน ก็ ผมกำลังคิดอยู่ผมจะพูดอะไรดี ก็ใครดูมาถึงตรงนี้ คอมเมนต์อะไรก็ได้ อย่างนี้กัน คอมเมนต์คุยกับผมสงสัยอะไร หรือ อยากอยู่กิว อยากอยู่กิวก็พิมพ์มาเลย พิมพ์ ในกิวอะครับ ค้นหากิวอะพิมพ์ชื่อเรามา พิมพ์ชื่อกิวของผมมา ก็จะ น่าจะเจอเลย นี่ผมจะถอน buff แล้วนะ แต่ผมก็จะอัดขั้น3ไปเลย แล้วก็นี่ทอเมียนตีแล้วด้วย อุ้ยไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเมลิโอดัสก็ถอน buff เหมือนกัน โอเค ไม่ต้องถึงมือเรา เพราะเพื่อนเราโหด โอเค จะได้ใช้ไหมเนี่ย 3 2 1 โอเค เดี๋ยวผมใช้แค่นิดเดียวพอแล้วกัน ผมจะเก็บให้ดู หวังว่าจะไม่ตายนะ โอเค เหมือนจะได้ใช้นะผมว่า เดี๋ยวเราคอยดูบนหัวบอส ดูเลือดบอส ยังไม่ถึง 40 ตอนนี้ ยัง 50 อยู่ ไม่ได้ดูอีกแล้ว ไม่ได้ดูอ่ะ เพื่อนเรามันโหดเกินอ่ะ อ๋อ ผมว่าผมจะ อยากให้ดูจริงๆนะ โอ้ย บอสเทล น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมไปเล่นด้วย เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่า ผมคิดทุกคนเห็นว่าถ้าใครเห็นภาพแบบคอมเมนต์นะว่าแบบเข้าใจที่ผมพูดนะ โอเค ก็ ก่อนจากกันไป ผมขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้ง นะ ใครที่ผ่านเข้ามาดู หรือ ใครที่ ตั้งใจดูจนจบ ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะ ว่า พี่ตอนถอนตั้งท่าตัวนี้ดีกว่า เอ้ย ตัวนี้สนใจนะ เอ้ย ลองใช้ตัวนี้ดูสิ ลองดู มาคอมเมนต์พูดคุยกัน ก็ ผมสปอยเลย การหาเพชรของมือใหม่เนี่ย ผมจะทำวิธีหาเพชร เพราะว่า มีเพื่อนคอมเมนต์เรื่องหาเพชรนะ ว่าแบบอยากได้เพชรนะ ผมบอกเลยนะ เพราะผมไม่ได้เติมนะ มือใหม่อ่ะได้เปรียบกับ ผู้เล่นเก่านะครับ เพราะว่าผู้เล่นเก่าเขาฟาร์มเพชรจากตั้งแต่แรกอ่ะ ยันเหมือนอาจจะหมดแล้ว เขาก็ต้องมาคอยเก็บเพชรเล็กๆน้อยๆ จะไม่ทันใจเราเหมือนพวกเราอ่ะ พวกเราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เพชรรอเราเต็มเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมา แชร์วิธีหาเพชรแล้วกันในเกมนี้ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ผมขอไปเก็บข้อมูลนะ เพราะว่าอาจจะมีเพิ่มอีก เท่าที่ผมจำได้มันมีไม่กี่อย่าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สปอยแค่นี้พอ เพราะว่ามีคอนเทนต์อื่นรอผมด้วย <laughs> ผมรอมาปล่อยอยู่ ก็อีกครั้งหนึ่งกิวผม อยู่แบบชิลๆเลย ไม่ต้องอะไรนักหนา ขอเช็คชื่อ แล้วก็ใครว่างๆก็ไปตีบอสกิวบ้าง แค่นั้นแหละ หมดแล้ว โอเค ผมไปละ จุ๊บๆ